สวัสดีค่ะ ชาว Y2K ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่สุวรรณภูมิค่ะ พบกับทริปแรกยุโรปตั้งแต่โควิดนะคะ ต้องตามนะคะว่าเราจะพาไปที่ไหนค่ะ
กำลังจะบอร์ดแล้วนะครับ วันนี้บอร์ดกันที่ gate E4 ถึงดูไบแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปรอต่อเครื่องอีก flight หนึ่งต่อประมาณ 2 ชั่วโมง เวลาต่อเครื่องก็คือไม่ยากเลย เราก็แค่เดินตามป้าย Connection ไปเรื่อยๆ แล้วเราก็จะผ่าน Security Check เสร็จแล้วเราก็จะมาโผล่ที่ Departure Hall ก็ไปรอที่ gate ขึ้นเครื่องถัดไปได้เลยง่ายๆ
ตอนนี้นะคะเราก็เพิ่งถึงสนามบินดูไบค่ะ เดี๋ยวเราจะ connect ต่อไป ที่ไหนต้องติดตาม ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ลิยงเซนเอ็กซ์เพรีฝรั่งเศสค่ะ เราก็ผ่านตมมาแล้ว ผ่านมาอย่างง่ายดายมาก เข้าไป3คนตอบคำถามมัน2-3คำถามแต่ดิฉันไม่ตอบยืนสวยๆค่ะ
เดี๋ยวเราจะไปเอารถเช่านะครับ เราก็ ต้องนั่ง free shuttle bus ไปก่อน มันไปไหนของมันคนเดียว ไปไหน ไปไหนเดินไปไม่ดูใครไม่มองใครอะไรทั้งนั้น ไปเดินไปไหน
ไปไหนมา ป้ายมันตรงไม่เห็น
ป้ายมันตรงอะไร เราก็มารอ shuttle bus ตรงนี้นะครับ ป้ายนี้นี่ที่มันเป็นรูปรถแล้วก็มีกุญแจนี้ ตอนนี้เราอยู่ตรงที่ Terminal 1นะครับ เดี๋ยวมันก็จะวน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 ไปแล้วเราก็ลงป้ายนี้ ตรงที่เช่ารถ มาถึงที่เช่ารถแล้วนะครับ ตอนนี้เรานั่ง free shuttle bus มา อันนี้คือโฉมหน้าของ free shuttle bus คนเยอะมาก รับกุญแจรถมาแล้วนะครับ เขาให้อันนี้มาด้วย นี่จะโชว์ ทาดา คืออะไรไม่รู้จ้า
เชส
เขาให้ไปรับรถที่เบอร์611มันต้องดูเบอร์ที่นี้ เบอร์ที่จอดรถตรงเนี้ย ของเรา611ถึงแล้ว611คันนี้จ้า ทำสมาธิก่อนนะครับ ตอนนี้ ในการขับพวงมาลัยซ้ายอีกครั้งในรอบ3 ปี ทุกคนตอนนี้ถึงบ้านแล้วจ้า นี่ให้ดูวิวหน้าบ้านก่อนว่าสวยขนาดไหน นี่เป็นภูเขาจ้า ตรงนี้เลยจ้า และอันนี้ก็คือบ้านเรา นี่ บ้านดีมาก เดี๋ยวจะพาไปทัวร์บ้าน ฟืบเข้ามาตรงนี้เป็นตู้เย็น Smeg ด้วย มีตู้เย็นเนี้ยที่แพงๆอ่ะ แล้วก็เป็นห้องนั่งเล่นอยู่ตรงนี้ ตรงนี้มีเครื่องซักผ้า ตรงนี้ก็เป็นครัว ครัว แล้วก็มีเครื่องล้างจานด้วยนะ ดีมาก มีเตาอบ มี เตาไฟฟ้า แล้วก็มี เครื่องปรุงจ้า เยอะมาก มีพาสต้าต่างๆ น้ำมัน นี่มีอะไร แก้ว อุปกรณ์จานชาม นี้เป็นทีวี แล้วก็ไปดูห้องต่อไป อันนี้เป็นห้องนอนหลัก ตาดา ตรงนี้ แล้วก็เป็น อันนี้เป็นห้องเก็บของ อันนี้เป็นห้องน้ำ ห้องน้ำดีอยู่นะ คือ ตรงนี้เป็นห้องน้ำ นี่ ดีมาก คืนละ 2,500 เท่านั้น คุ้มมากเลยอันนี้ อันนี้เราก็มาซุปเปอร์มาร์เก็ตในดวงใจของเรานะครับ ก็คืออันนี้ครับ เราเรียกว่าริน แต่ไม่รู้ว่าอ่านว่าอะไร LIDL ซื้อของไป
52.59
52.59 และอันนี้คือของที่เราซื้อมาทั้งหมดนะครับ นี่เยอะมาก ทาดา มีครัวซอง มีขนม ต่างๆ อันนี้มันฝรั่ง ถุง 2 กิโลถูกมาก มีขนม ต่างๆ ไส้กรอก มีแฮมต่างๆ มีถั่ว ชีส อันนี้ชีส ซาลามี่ มี โยเกิร์ต อันนี้ถูกมาก ถ้วยละ 7 บาท มีกล้วย แล้วก็มีพิซซ่าอันนี้ เดี๋ยวเราจะกินกันวันนี้พิซซ่า อันนี้คืออาหารเช้าของเรานะครับ เราทำอันนี้เป็น baked potato มีผักโขม แล้วก็อบชีส มีแฮม แล้วก็มีพิซซ่าที่เหลือจากเมื่อวานครับ ไปจ้า สวัสดีทุกคน ขอต้อนรับสู่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ ตอนนี้เราอยู่กันที่เมือง
GENEVA
ใช้เวลาประมาณ 30 นาทีนะ ที่จะขับรถมาจากที่บ้านเราที่เมืองครอส ที่ฝรั่งเศส แต่ว่าขับมาจริงคือ 1 ชั่วโมงจ้า เพราะว่าหลงทาง ทุกคนหนาวมาก หนาวไม่ไหวแล้วจ้า จะ0 องศาเลยตอนนี้
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่โบสถ์ เซนต์ปีแอร์ค่ะหนาวมาก สุดยอดเลย
ทุกคนตอนนี้เราเข้ามาหลบกันอยู่ที่ห้องน้ำใต้ดิน เพราะว่าข้างบนคือไม่ไหวแล้วจ้า
มันหนาวมากลมแบบตัวจะปลิวเลยอ่ะหนาวหูหนาวไปหมด
ต้อนรับสถานที่แรกของทริปของเราด้วยอันนี้
ใช่
หนาวมาก
เดี๋ยวเราจะพาไปดูว่าที่ต่อไปเราจะพาไปไหนจะหนาวขนาดนี้ไหมปากแข็งมากจ้ะพูดอ้าปาก
บอกความรู้สึกตอนนี้หน่อยครับบอกความรู้สึกตอนนี้
มากหนาว
โกหกหรือเปล่ายังไม่หนาวเลย หนาวที่สุดในชีวิตหรือยังครับตอนนี้
สุดแล้วค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ YVOIRE ประเทศฝรั่งเศสแล้วค่ะ
แล้วตอนนี้เราก็มาเติมลมนะครับ รถมันร้องว่าลม
ยางแบนเฉยค่ะ แล้วตอนนี้นะคะเราก็มาจอดกินข้าวกลางวันเราค่ะ เราต้องมาดูนะคะว่าเราเตรียมอะไรมา
ร้านอาหารหรู
ร้านอาหารหรูไฮโซไม่มี ใครทำแบบนี้ได้ค่ะ แล้วตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่เมือง EVIAN ฝรั่งเศสค่ะ
และอันนี้ก็คือน้ำแร่ EVIAN ของแท้ 100%
เดี๋ยวเราจะชิมให้ดูนะคะ
น้ำแร่ EVIAN
ได้
และปิดทริปของทุกวันนะครับ แล้วก็จะ เดินซูเปอร์มาร์เก็ตอีกแล้วจ้า เมนูวันนี้นะครับ เชฟต้องเขาจะทำเป็น cheese board นะครับนี่ดูนะครับ จะรอดไหมครับ ไหนขอดู reference หน่อยครับ
อยู่นี่ค่ะ
อันนี้ reference นี่เสร็จแล้วนะครับ โอ้โห เหมือน reference มาก อันนี้สมหน้าคนทำกันสองคนกับคนนี้
ประชดปะเนี่ย
เก่งมากที่คาโบนาร่านะครับ แต่ว่าเราไม่ได้ทำสปาเกตตี้นะ เราใช้อันนี้ ที่ host มีให้ไม่ได้ซื้อใหม่ ส่วนอันนี้คาโบนาร่า สูตร original นะครับ ไม่ได้ใส่ครีม ทาดา
ใครที่หลงเข้ามาดูจนถึงตอนนี้ ฝากกดสับตะไคร้ด้วยนะคะ จะเป็นพระคุณอย่างสูง ขอบคุณค่ะ